สูงมากครับคุณผู้ชม ประมาณ 30 เมตร ขึ้นไปสักน้อยก็ได้หรอ
มันจะกิ่งน้อย
ขึ้นไป
อะไรของอ่ะพี่ ตัดกิ่งน้อย
เอาเลยกงเลยกงเดี๋ยวเป็นแผงเลยกง
แต่ได้บ้าเลย
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนแขวนไว้ก่อน ค่อยๆค่อยๆตัวนั่นก็ได้ตัวเดียวอกก็ได้นะวนเนี่ยจานก็ได้ข้างกันนะ เดี๋ยวเอาเลยกงเลยกงดีกว่าครับ โอ้คุณผู้ชม มันแข็งมากครับ เพราะว่ามันไม่มีกิ่งไม้เขาเรียกนองเขาเรียกอะไรอะ มีกิ่งไม้มันก็ไม่ได้นะมันโดนหลังคานะคุณผู้ชม เพราะนี่เราเอาลงมาประมาณเกือบเดือนแล้วครับ เกือบ1 เดือนนะครับ ฝนฟ้ามันตกเยอะก็ขึ้นบนที่สูงไม่ได้นะ นี่ความเสี่ยงของเราครับคุณผู้ชม มันแข็งนะครับ มันเป็นไม้แก้วชื่อมันนะครับไม้แก้ว หลายอยู่เหรอเยอะอยู่เหรอ มันติดหลังคามาเลย ทำงานยากครับ ต้องลงทีละท่อนละท่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูว่าทีมงานเราจะทำอย่างไร เอา ก็จะใช้โล่เลยโซ่ไฟฟ้าอย่างเดียว เลยโซ่ยนต์ก็ไม่ได้มันหนักครับ แปลงแอลให้ดีๆยืนแอลได้ให้มันได้ ต้องเข้าประมาณสัก 80% นะคุณผู้ชมมันถึงจะหักลงมานะ มือต้องแข็งๆนะคุณผู้ชม นี่ดูการทำงาน เอาเบาๆก่อนเบาๆก่อนพักแห้งก่อน เอาเทิดขึ้นไปหน่อย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ 20% ไอ้ผมก็อยู่ข้างล่างกำกับ เอาเกือบแล้วครับเกือบแล้ว เข้าไปประมาณ 80% นะครับ ความสูงก็ประมาณ30 เมตรนะคุณผู้ชม เอาเบาๆก่อน ลองดูอย่างเชิงก่อน เลื่อยแบตเตอรี่ก็ไม่ไหวเพราะแบตเตอรี่มันหมดครับมันไม้มันแข็ง ลองเลื่อยแบตเตอรี่ขึ้นไปแล้ว ไม่ได้ผลโดยใช้เลื่อยโซ่ไฟฟ้านะฮะ เนี่ย ที่เลื่อยมันปลิวใส่หน้าผมไหม เกือบละเกือบละ เอาลงก่อนเอาเลยโซ่เอาเลยอะไรอะ เลื่อยกงเลื่อยกงเลื่อยมือ ไต่ขึ้นไปก่อน พอดีเราทีมงานเราเชือกผูกเอวไว้แล้วครับเพื่อความปลอดภัย
เปลือกมันเป็นตั้งแต่เสีย
นี่ก็ใช้แรงงานแล้วครับค่อยๆโอ้มันสุดบาร์คุณผู้ชม
สุดบ้า
มันใหญ่นะครับคุณผู้ชมข้างบนนะ ความกว้างน่าจะอยู่ที่เกือบ20 เซนนะครับ อยู่ข้างล่างอยู่ดูมันจะเล็กนะ มันสุดบาร์มันสุดบาร์มันชักไม่ได้นะ เราหน้า <laughs> จำเป็นแล้วครับคุณผู้ชม เปิดไฟฟ้าเลยแล้วฮะ
บ้า อ่า
ดีนะครับที่มันไม่งับนะ ดูครับ พอก่อนพอก่อน
นิดหนึ่ง
เจียกนั่นเจียก ไอ้เชือกแดงมันจะทนไหวไหมครับมันผมว่ามันหนักนะ นี่เจียกแดงทนไหวก็ถ้าทนบ่ไหวเอาไปเส้นหนึ่ง
ไว้ไว้พี่ไว้ไว้
ความเหนียวพอนะ ผมกลัวเชือกมัน จะรับน้ำหนักไอ้ข้างบนไม่ได้นะ เอาระวังระวังพอก่อนพอก่อน
มาแล้วแขวนละแขวนต้นรถแล้ว
ชัก อ๋อที่มันไม่หักเพราะมันไปตัดตรงไอ้ กิ่งไม้คุณผู้ชมมันเลยมีความหนาเพิ่มขึ้น จริงๆมันก็ขาดแล้วนะไปโดน เอาพอก่อนพอก่อน
เล่นละเล่นละ
เดี๋ยวเราเอาเชือกเข้าไปมัดดึงเอา เชือกขาวไปมัดดึงเอานี่มาลงมาก่อน
เจ้าขาวซุปปีพัดดึงลง
เอาเชือกขาวเอาหน้าแขวนด้วยก่อนแขวนด้วยก่อนเดี๋ยวเอาเชือกขาวขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งดึงเอา มันก็หลุดละเพราะว่าเราให้มันตัดก็อันตรายเดี๋ยวมันจะ ย้อนมากระแทกทีมงานเรา คุณผู้ชมมาต่อคลิปกันครับ ไอ้สายเชือกสีแดงมันทนนะ <laughs> มันหนักนะคุณผู้ชมโอ้โหมันกระชากลงมานะ เดี๋ยวเราก็ เอาเชือกขาวๆมันเส้นใหญ่เท่านิ้วมือนะ เอาไปมัดตรงนั้นไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ผูกตรงนั้นก่อนเสร็จแล้วเราก็จะไปดึงไว้ ปล่อยลงมาไม่ได้นะคุณผู้ชมหลังคานะคุณผู้ชม เฮ้ยผูกตัวเพกอะถูกตัวเพกอะนั่นมันรุดนะมันรุดนะ ดึงมาตรงนั้นนะเอานั่นเลย มือมันตึงกว่านั้นนะมือสั้นนะ ผมขึ้นไปไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องทำงานคนเดียว เดี๋ยวให้ทีมงานใช้ปัญญาเอาครับว่าจะทำอย่างไร หาวิธีจับเชือกตัวนั้นให้ได้นะคุณผู้ชม แขนสั้น เอาเชือกมัดนั้นไว้ก่อนได้ติดตรงมือไง มีไหม เศษเจือกนะมีไหม ดึงมันแต่ นี่มันอยู่หลังคาถ้าไม่มีหลังคาเราปล่อยลงมาได้นะ ผมจะเข้าไปช่วยยังไงผมนึกไม่ออกแล้วเนี่ยตอนนี้นะ เพื่อจะให้เชือกสีขาวๆนั้นมันมาผูกกับไอ้เชือกสีแดงนั่น ผมต้องไปช่วยดึงเนาะเดี๋ยวก่อนนะผมไปช่วยดึงดีกว่า เดี๋ยวข้างล่างทำอะไรไม่ได้เลย นี่มันมีเวลาถ่ายทำคุณผู้ชมลงยากครับเนี่ยนิดเดียวนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆลงมาอีกนะคุณผู้ชม ก็คงจะพอไว้แค่นี้แล้วครับคุณผู้ชมอันนี้มันยากหน่อยนะครับตรงนี้นะ กิ่งนี้มันยากเราลงมาเรียบร้อยไม่มีอะไรเสียหายในหลังคา ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ